โอเคครับผม สวัสดีครับ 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 ทุกๆคนทุกๆท่าน สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนที่กำลังชมคลิปของจ่าโอนะฮะจ่าโอ AROUND THE WORLD นะฮะ จ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้เข้าเรื่องเลยแล้วกันครับ เมื่อวานนี้ก็อย่างที่จ่าได้บอกไปว่ามันเป็นวันหยุดยาวหยุด 4 วันด้วยกันนะฮะ เป็นวัน Thanksgiving นะครับ วันขอบคุณขอบคุณทุกๆอย่าง ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณทุกอย่างเนาะมันเลยเรียกว่า Thanksgiving นะฮะก็แต่จ่าเชื่อว่ามันคงมี อะไรที่มากกว่านั้นนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยว จ่าไม่อยากพูดมากเดี๋ยวบอกว่าเฮ้ยบิดเบือนข้อมูลหรือเปล่านะฮะจ่าก็เลย มาบอกแค่นี้นะครับ คือว่าวันนี้หยุดยาวทุกที วันศุกร์จ่าก็จะมีคลิปสนุกสนุกแต่วันนี้ไม่ได้ไปทำงาน ก็เลยมาทำคลิปให้พี่ๆน้องๆทุกคนดีกว่านะครับ เมื่อวานจ่าทำคลิป Scammer อีกแล้วใช่ไหมฮะพูดแบบสั้นๆว่า ถ้าอยากจะเช็คว่าคนนี้ทหารจริงไม่จริง คือตัดปัญหาตัด option ตัดรูปภาพตัดทุกอย่างออกคือส่งอีเมลทหารมาเลยนะฮะถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปของจ่าว่าอีเมลทหารมันเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างไร ว่าจบท้ายลงท้ายด้วยอย่างไร ดูยังไงให้มันเป็นอีเมลทหาร ต้องไปดูคลิปนั้นนะฮะคลิปเมื่อวาน และได้มี อีกท่านหนึ่งฮะหลังไมค์มาหาจ่าและคนนี้เขาอนุญาตให้จ่าเอาเรื่องนี้มาพูดนะฮะ อย่างที่จ่าได้พูดไปจ่าได้ให้คำปรึกษาหลายคนมากพี่ๆน้องๆหลายคนมากโทรมาติดต่อกับจ่าว่า เรื่องแบบนี้ Scammer มีจริงไหมอะไรก็อย่างไรก็แล้วแต่แต่จ่าไม่เคยเอาข้อมูลของคนอื่นมาเล่าหรือมาอัดคลิป คือเราให้เกียรติ ความตัดสินใจหรือว่าไอสถานการณ์หรือ situation ที่เขาอยู่ เราจะไม่เอาเรื่อง ที่เราให้คำปรึกษามาทำคลิปเล่าแบบนี้เพราะมันไม่ดีนะฮะเพราะว่าจะให้เกียรติ คนที่พยายามจะหาคำตอบ หรือว่าพยายามค้นหาว่าคนนี้ทหารจริงไม่จริง แล้วจ่าได้ให้คำปรึกษาไป แต่จ่าพูดได้เต็มปากเลยว่าจ่าไม่เคยเอาเรื่องนี้มาพูดให้ใครฟัง นอกจากจะมีบางคนบอกว่าเฮ้ย น้องจ่าพี่จ่าเอามาแชร์ได้เลยครับ เพราะว่ามันเป็น สิ่งที่ทุกคนควรที่จะรู้นะฮะ แล้วก็ได้มีอีกท่านหนึ่งนะฮะ เคสนี้ถือว่า เดี๋ยวจ่าจะเข้ามาวิเคราะห์แล้วกัน เดี๋ยวจ่าจะอ่านนะฮะว่าข้อความ เป็นอย่างไรมาอย่างไรนะครับ คือท่านนี้ถ้าใน username ชื่อว่า Blackwater นะฮะ อยู่ในคอมเมนต์ของจ่าเลย เพราะว่าจ่าได้ทำคลิป Scammer ไป 1 อัน และเขาก็ จ่าก็จำไม่ได้ว่าคลิปอันไหน แต่ว่าเขาคอมเมนต์มาแบบนี้นะฮะ ตั้งใจฟังนะครับ Let's see อยากแชร์ประสบการณ์มีแฟนทหารอเมริกันอยู่ไนจีเรียค่ะ เราทำงาน IT ค่ะ เจอกันกับแฟนในเว็บเดท รูปที่แฟนใช้เป็นรูปผู้ชายบ้านๆบอๆบ้าๆแค่2รูป ไม่มีรูปที่ใส่เครื่องแบบทหารเลย หลังจากที่คุยกันได้2วัน แฟนยอมเปิดเผยอาชีพของเขาค่ะ และได้ส่งรูปเต็มเครื่องแบบมาให้4รูป แรกๆเราก็ไม่เชื่อค่ะ เพราะเราเองก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับพวก Scammer ไว้เยอะ พอสมควร ทางแฟนเองค่ะ ที่เขาเป็นฝ่ายของเรา เป็นฝ่ายขอเรานะฮะ แล้วก็ FaceTime เพราะเขาเองก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าเราจะตรงปกหรือเปล่า สุดท้ายแล้วตรงปกทั้งคู่ค่ะ ที่ค่ายทหารมีอินเทอร์เน็ต มีห้องคอมพิวเตอร์อำนวยความสะดวกทุกอย่างค่ะ เราสามารถ FaceTime ได้โดยการ Skype ผ่านคอมพิวเตอร์ แต่ห้ามให้ผบ.รู้ว่าเปิดกล้อง Skype โดยเด็ดขาดไม่อย่างนั้นเขาจะถูกทำโทษด้วยการกักตัว 3 วันและอดอาหารทุกชนิด โทรศัพท์ที่ทหารใช้ไม่สามารถ FaceTime ได้ค่ะ เพราะมันไม่มีกล้องหน้าและกล้องหลัง FaceTime ผ่านคอมได้อย่างเดียว ทุกภารกิจของแฟนเรารู้หมดค่ะ แฟนไม่เคยมีความลับกับเรา ทุกวันนี้เรากับแฟนคุยกันทุกวันและยังรักกันดี อยากให้เรื่องนี้เป็นวิทยาทานอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ คือ จะอ่านคอมเมนต์นี้จ่าก็ พอจับผิดได้หลายอย่างนะครับจ่าก็ respect คุณ Blackwater โดยการที่เราก็ พูดในสิ่งที่เราเชื่อ และสิ่งที่เราแบบ ไม่เชื่อในบางคำหรือคำประโยชน์ที่เขาเขียนไว้ แต่อย่างที่จ่าบอกก็มันเป็นสิ่งที่คุณ Blackwater เชื่อไงฮะ แต่ว่าจ่าก็จะแย้งตรงที่จ่าคิดว่ามันไม่น่าจะใช่นะฮะ แล้วจ่าก็ได้ตอบ กลับไปแบบนี้นะฮะ ไม่รู้ใครอ่านคอมเมนต์หรือเปล่านะฮะ ผมขอค้านหน่อยนะครับจ่าเป็นคนเขียนให้เขาเอง แล้วก็ผมขอค้านหน่อยนะครับ ไม่ได้อยากจะให้คุณเสียหน้าหรือแต่อย่างไร 1. เราไม่มีทหารอเมริกันในไนจีเรีย อันนี้คือสิ่งที่จ่าย้อนแย้งไปในคอมเมนต์ของคุณ Blackwater นะครับ 2. ทำผิดกฎเพราะแอบติดต่อทางบ้าน แล้วผบ.มีบทลงโทษกักตัว 3 วันแล้วไม่มีอาหารให้ จ่าเป็นทหารมา 20 ปียังไม่เคย พบเคยเจอมาก่อนเลยครับ ไม่เคยจริงๆ คือมากสุดเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขามีลงโทษแบบนั้นจริงๆ แต่ว่าจะให้กินน้ำกับขนมปัง 3 มื้อ แล้วก็กักใน คุกทหารแค่นั้นฮะแต่ว่าไม่ให้กินอะไรเลยเนี่ย3 วัน 4 วันอะไรเงี้ยคือมันถ้าภาษาอังกฤษมันจ่าไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ humane อ่ะมัน แป๊บหนึ่งนะครับ โทรศัพท์แบตใกล้หมดมันเตือน คือมันไม่มีอ่ะที่แบบไม่ให้กินอาหารแล้วอดอาหาร3 วัน 3 คืนอะไรเงี้ยมันไม่ใช่คือเขาให้กินอยู่แต่นั่นก็คือสมัยเมื่อก่อนแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ถ้าลงโทษอะไรหักเงินเดือนง่ายสุดฮะหรือท่านโทษหนักกว่าแบบไอ้ถ้าโทษหนักกว่า กับการผิดวินัยอย่างแบบเบาๆอย่างเงี้ยสุดมากสุดก็ไล่ออกแค่นั้นครับมันไม่มีอะไรที่ซับซ้อนนะฮะ 3จ่าแย้งไปว่าคุณยังถือเป็นคนนอกนะฮะเพราะว่าถึงแม้คุณจะตกลงปรงใจว่าเป็นแฟนกันเป็น อะไรก็แล้วแต่แต่คุณยังไม่แต่งงานถึงแม้ภรรยาเนี่ยอย่างกับภรรยาของจ่าเนี่ยจ่าก็ยังไม่ให้ข้อมูลบางอย่างยิ่งโดยเฉพาะเนี่ยการเคลื่อนไหวของกองทัพการเคลื่อนไหวของหน่วย การที่หน่วยออกเข้าเข้าเข้าออกออกเนี่ยเราจะไม่เผยแพร่ข้อมูลนั้นเด็ดขาด หรือว่าอย่างกับถ้าจ่าไปอยู่ในที่ทำงานเนี่ยจ่าจะไม่ถ่ายบริเวณออฟฟิศจ่าหรือว่าทางเข้าทางออกเพราะว่ามันเป็น Data มันเป็น Intel มันเป็นข้อมูลสำหรับผู้ประสงค์ไม่ดีกับกองทัพหรือทหารเขาก็จะรู้ว่าอ๋อทางเข้าทางนี้เขาดูคลิปเขาเห็นเพราะฉะนั้นการที่จ่า มาทำพวกนี้จ่าก็ พอ ยังไงอ่ะก็คือต้อง make sure ว่าเราไม่ให้ Intel อย่างคนอื่นและอย่างเช่น ที่จ่าแย้งไปก็บอกว่าเพราะว่าเขาพูดว่าเหมือนแบบ ทุกภารกิจแฟนเขาออกไปทำอะไรเขาจะรู้หมดเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ความจริงจ่าก็เลยแย้งไปข้อ3นะครับ แล้วจ่าก็จบข้อความด้วยการที่ว่าจากที่คุณ Blackwater เขียนมามันเป็นสิ่งที่คุณ Blackwater เชื่อนะครับแต่สิ่งที่คุณ Blackwater เล่ามาจ่าเชื่ออยู่ว่า อยู่ที่ 90% เป็น Scammer รู้สึกผิดเหมือนกันนะฮะอย่างกับการที่ใครมาขอความช่วยเหลือหรือว่าเขาเชื่อในสิ่งที่เขาเชื่อแล้วเขาก็ หนึ่งอาจจะค้นหาหรือไม่ค้นหาแต่เขาก็อยากจะแชร์ประสบการณ์เหมือนคุณ Blackwater ก็ไม่รู้ไงใช่ไหมฮะเพราะว่า คุณ Blackwater ก็บอกว่าเขาทำงาน IT ก็คือมีการเช็คมีอะไรที่เขาคิดว่าอ่ะมันไม่ใช่ Scammer หรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่จ่าก็แย้งไปแต่จ่าก็รู้สึกผิดนะฮะเพราะว่าเขาก็คุยกันนานแล้วแหละแล้วเราอยู่ดีๆใครก็ไม่รู้มา หักความสัมพันธ์และนี่คือเดี๋ยวต่อจากคอมเมนต์นี้เดี๋ยวจะรู้ว่า หมู่หรือจ่านะฮะ แต่ถ้าแฟนคุณบริสุทธิ์ใจจริงถ้าคุณ Blackwater อยากรู้ว่าจ่าหรือเขาคือตัวจริงให้เขาส่งอีเมลมาหาจ่าที่อีเมลแล้วจ่าก็แปะอีเมลทหารของจ่าไปเพราะว่าอีเมลทหารมันไม่ได้เป็นข้อมูลลับ หรืออะไรสักอย่างเลยครับเพราะว่าไออีเมลทหารพวกนี้ใครส่งมาหรือว่าส่งไวรัสมามันถูกสแกนมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นการที่จะเข้ามาแฮกอะไรเงี้ยมันยากมันน้อยมากและอีกอย่างหนึ่งอ่ะ อีเมลทหารเราใช้เป็นสื่อเวลาเราออกไปปฏิบัติภารกิจนอกประเทศ เราจะมีคอมพิวเตอร์ในค่ายในหน่วย เราก็จะมาส่งอีเมลให้กับคนที่เรารักหรือว่าคนที่รออยู่ทางบ้าน เพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยใช้โทรศัพท์กันนอกจากจะมีเวลาว่างมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีเมลทหารบางคนก็จะกลัวว่าเฮ้ยจ่าไปให้ข้อมูลมันไม่ใช่ฮะมันเป็นข้อมูลที่เราให้กันอยู่แล้วฮะอย่างกับจ่าไปไหนถ้าจ่าออกไปปฏิบัติภารกิจแล้วจ่าอยากให้คนทางบ้านติดต่อก็บอกเขียนอีเมลมานะฮะ เขามันอีเมลมันก็เข้ามาแต่ว่าเราก็มี IT system ที่สกรีนทุกอย่างว่าไม่มีไวรัสไม่มีอะไรที่มาทำให้ system เราล้มเสียได้เนาะ แล้วจ่าก็ยังอธิบายอีกเพราะการสื่อสารทางอีเมลทหารถือว่าเฉพาะทหารจริงๆเขามีกันครับและถ้าเขาอ้างร้อยเหตุผลว่าไม่สามารถส่งได้เขาโกหก เพราะเวลาเราอยู่สนามรบเราใช้อีเมลทหารติดต่อทางบ้านนะครับและสังเกตได้ง่ายว่าอีเมลทหารจะจบด้วยคำว่าจุด MIL ไม่ใช่ย่อ หรือว่าอะไรอย่างอื่นเพราะ MIL แปลว่า military และทหารเท่านั้นที่มีนะครับและจ่าก็ได้ทำคลิปไปเมื่อวานว่าอีเมลทหารดูกันยังไงเนาะ ขออภัยที่ละลาบละล้วงครับแต่ไม่อยากให้ข้อมูลบิดเบือนวิ่งในช่องของจ่าเลยขออนุญาตแจ้งมาด้วยนะที่นี้ครับผม ก็คุณ Blackwater เราก็คุยกันนะฮะแล้วจ่าก็ respect ในสิ่งที่เขาเชื่อแต่จ่าก็ต้องมีจุดยืนที่พยายามจะอธิบายให้เขาเห็นในสิ่งที่จ่าเห็นแล้วถ้าเขาหักล้างกันยังไง นั่นก็คือดุลพินิจของคุณดุลพินิจของโอ้ย จ่าพูดอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ยดุลพินิจ <laughs> ของคุณ Blackwater ไปนะฮะภาษาไทยเริ่มไม่คล่องแล้วครับ คุณ Blackwater ตอบกลับมาวันนั้นเลยนะฮะก็ แบบ ตอบมาแบบเข้าใจเลยเนาะแล้วเขาก็บอกว่าโอ้โหขอบคุณมากๆเลยค่ะจ่าใจจริงลึกๆแล้วเราก็ยังคงไม่เชื่ออยู่ดีค่ะ Good job จ่าทำให้เราปลดล็อกตัวเองได้มากเลยค่ะเราเป็นแค่แฟนค่ะจ่าไม่ใช่เมียค่ะปีหน้าเราถึงจะได้มาเจอกันค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณคิดดูดิคุณ Blackwater คุยกับคนที่เขาคิดว่าเป็นทหารน่ะ แล้วเขามีการนัดวางแผนมาแต่งงานอะไรเงี้ยคือน่าเป็นห่วงมากเลยนะฮะ เมื่อคืนนี้ คุณ Blackwater ติดต่อหาจ่าทาง Facebook นะฮะได้หลังไมค์มาแล้วคุยมาและก็ จ่าพูดอีกครั้งนะครับคุณ Blackwater เขาให้ permission จ่าแล้วนะฮะเขาอนุญาตให้จ่าเอาข้อมูลเหล่านี้มาแบ่งปันกันเพื่อไม่ให้พี่ๆน้องๆคนไทยต้องถูกหลอกต้องถูก ยังไงอะต้องถูก scam อีกนะฮะ ก็แล้วคุณ Blackwater ก็ส่งข้อความมาให้ครับ หลังจาก 5 วันให้หลังที่เราคุยกัน และจ่าได้ชี้หลาย ๆ ทางนะครับ สวัสดีค่ะจ่าโอ เรา Blackwater จาก YouTube ค่ะ หลังจากที่เราได้แชร์ประสบการณ์ของตัวเองไปแล้วจ่าได้ช่วยปลดล็อกได้เยอะเลยค่ะ เราเคยเจอ Scammer ในรูปแบบอื่นค่ะ และไหวตัวทัน แต่ในรูปแบบของทหารอเมริกันนี้เป็นครั้งแรกค่ะ และเราต้องขอขอบคุณจ่าโอมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้ทำคลิปนี้ขึ้นมาเราหลอกเอาอีเมลมันมาได้แล้วค่ะ US Army Military Vacation at usa.com เห็นไหม จบด้วยคำว่า .usa เอ้ย @usa.com คือโกหกฮะ ไอเว็บไออีเมลแบบนี้คือใครสร้างก็ได้ ตอนนี้เราได้บล็อกมันทุกช่องทางติดต่อแล้วค่ะ ทุกวันนี้เราได้ด่าตัวเองทุกวันเลยค่ะจ่าว่าเราพลาดตรงไหนพลาดและพลาดได้อย่างไร ทั้งๆที่เราเองก็ระวังตัวเองมาตลอด เกี่ยวกับพวก Scammer ด่าได้เหมือนกันนะคะจ่าแต่อย่าแรงจ่าไม่ด่าครับจ่าดีใจและภูมิใจด้วยซ้ำเวลาได้ช่วยเหลือคนบางคนนะฮะหรือว่าช่วยเหลือพี่ๆน้องๆและถ้าพี่ๆน้องๆกำลังดูคลิปนี้อยู่และอยากช่วยก็แชร์คลิปของจ่านะครับ เพื่อให้คนไทยที่อยู่เมืองไทยหรือว่าคนไทยที่ไหนก็แล้วแต่ให้เขาตื่นมาถ้ากำลังเจอ Scammer อยู่ และมันก็จริงเหมือนอย่างที่จ่าได้พูดนั่นเห็นไหมฮะได้พูดเอาไว้ในคลิปล่าสุดนี่แหละค่ะ ว่าอาจจะมีพวกคนไทยที่เป็น Scammer เป็น FC ของจ่าด้วยค่ะ อันนี้จ่าเชื่อนะ เพราะจ่าทำคลิป Scammer มาเกือบ 7-8 เดือนละ แล้วจ่าก็จะเห็น Scammer ที่พี่ๆน้องๆที่หลังไมค์มาหาจ่าแล้วก็จะดูว่าข้อมูลมันเปลี่ยนแปลงมาก ล่าสุดนี่คืออีเมลฮะ อีเมลนี่คือพยายามจะจบท้ายด้วยจุด MIL แต่เขาทำไม่ได้ไง เขาก็เลยเอาเหมือนแบบยังไงอะมี MIL อยู่ข้างหน้าตัว A วงกลมอะอันนั้นมันไม่ใช่นะฮะ อันนั้นคือเขาสร้างเอง จุด MIL มันต้องลงท้ายแทนด้วยตัวคำว่าจุด com .com นะฮะ มันต้องจบด้วยว่า .mil เพราะฉะนั้น Scammer มันทำไม่ได้ แต่ Scammer มันวิวัฒนาการปรับปรุงอีเมลตัวเองให้มีคำว่าจุด mil เพราะบางคนอาจจะค้นหาคำจุด mil แต่คือต้องลงท้ายอย่างเดียวเนาะโอ้สุดยอดมากเลยฮะพวกมันถึงได้มีการพัฒนาการไปได้ไกลขนาดนี้ อยากให้จ่าเอาประสบการณ์จากการถูกหลอกของเราในครั้งนี้ เล่าสู่ FC ของจ่าทุกๆคนได้รับรู้ ขอบคุณมากเลยครับคุณ Blackwater ฮะ ประสบการณ์ที่ดีที่สุดนะฮะ คือประสบการณ์ชีวิต ประสบการณ์จริง ไม่เหมือนการ นั่งอ่านประสบการณ์คนอื่นนะฮะ ต้องเจอประสบการณ์จริงแล้วเอามาแบ่งปันกัน และให้คนอื่นๆ ใช้วิจารณญาณตัดสินใจเองว่าจริงหรือไม่จริงนะฮะ แต่นี่คือไม่เฟกไม่นี่คือชีวิตนี่คือเรียลเลยครับผม ของจ่าทุกๆคนได้รับรู้รับฟังด้วยค่ะ เราขอขอบพระคุณจ่าโอมากๆเลยค่ะ ที่ได้ช่วยเราปลดปัญหา ปลดล็อกปัญหาในครั้งนี้ได้ขอบคุณจ่าโอมาก จริงๆค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยฮะมันยังไงอะมันทำมาจากใจฮะแล้วเราเห็น พี่ๆน้องๆ คนไทยโดนหลอกแล้วเรารู้สึกเจ็บปวดไปด้วยฮะก็ ผมดีใจมากเลยครับที่คุณ Blackwater ได้หลุดมาจาก Scammer กลุ่มเหล่านั้นนะฮะส่วนพี่ๆน้องๆคนไหนที่ยังถูก Scammer หลอกอยู่นะฮะถามจ่าโออเมริกาได้ครับ เดี๋ยวเรามารู้กันเลยครับว่า Scammer ที่คุณคุยอยู่กับจ่าโอใครคือทหารจริง อย่าได้ถูกหลอกนะครับ และใครกำลังดูอยู่ช่วยแชร์ด้วยครับ อย่างไรวันนี้จ่าขอจบคลิปเท่านี้นะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe และก็ที่ เยี่ยมยอดที่สุดคือเราต้องมาทำบุญด้วยกันโดยการ กดแชร์คลิปนี้กดแชร์ไปใน Facebook กดแชร์ไปในโซเชียลมีเดียเพื่อให้พี่ๆน้องๆคนไทยในอเมริกาพี่ๆน้องๆคนไทยทั่วโลกตื่นกันและไม่ให้ Scammer ต้องมาหลอกพี่น้องคนไทยของเราวันนี้จ่าขอลาครับสวัสดีครับผม